ดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับ มาดูหน้าขายหมูปิ้งกัน สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ นั่งรอ นี่หนูนาขายหมูปิ้งจ้ะ โอ้ย มารอเอาของเข้าไปสู่มันเนี่ย ของฉัน ครับ สั่งได้ด้วยจ้ะ หมูปิ้งนี่ หมูปิ้ง สั่งได้ด้วยนะ
เอากลับไปตู้เย็นไว้ เดี๋ยวต้มกินมันนั่นตำอร่อย ก็นั่นแค่เอาแล้วขอไปมาให้ มันเตรียมของมาให้ จะตำส้มไว้ มาตำที่นั่นเลย
สวัสดีครับ สวัสดีคนที่เข้ามาครับ สั่งได้เด้อหมูปิ้ง ขายดีดีเด้อ
เอาครัวก็บ้านตรงนี้
เจ้าตรงข้ามคนไกลครับ
มันจะแกงให้หมดเลย ครัวเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาครับ
ไม่ก็เลยไปร้านหนึ่งก็มี
ส คนหายไปไหนหมดนี่ครับ
โอ้ย 50 บาท 50
ครับ สวัสดีครับ คุณฉันก็มาดูผู้ขายหมูปิ้ง โคราชเด้อจ้า สั่งได้เด้อ สั่งได้ ปิ้ง แต่ว่าก็ปิ้งเนี่ย มาเรื่อย มาเรื่อย แล้วเราไม่ช่วยขายไหมเนี่ย เป็นกรรมนะ ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับ อี สวัสดีครับ ไลฟ์สด ไลฟ์สด ไลฟ์สดนานแล้วนะ ยูทูบนั่นนี่ ไม่ใช่เฟซนะ ยูทูบนะ
ใช่ว่าจะมาเอง
ว่าได้อยู่ 4 โล ได้ที่ได้ทอดแล้ว ทำนี่ทอดได้แล้ว ชุบแป้งแล้วก็ทอดเลย นั่นเด็ด ได้อยู่ 4 โล แปดแล้ววาน
25 บาท ขอบคุณครับ
ตั้งการ เขาจะเชิดเข่งขาเลย ไอ้ เอ้ยเข่งขา แล้วมาแล้วมาแล้ว จะไม่ลูก หัวหนึ่งข้าวเหนียวหนึ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ย่างไม่ทัน ย่างไม่ทันนะตอนนี้ อาจจะมาคุยกันได้เด้อนี่ โอ้ย ขายดีอยู่ร้านเดียวนี่แหละจ้ะ ในอำเภอนี่ ร้านอื่นเขาทำคือกันนะ แต่ว่าก็ไม่ นั่นแหละ ร้านอื่นเขาขายคือกันนะครับ ลูกอ่านไก่ทอด โอ้ เงียบนะครับ ส่วนนักเรียนรถอะไรเขาก็มาซื้อ ตอนเช้าๆ ไปโรงเรียนเขาก็มาซื้อนี่เลย ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยจ้า นั่นน่ะมาช่วยเขาขายไหมนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ้า สวัสดีทุกคนที่เข้ามาจ้ะ จักโมงแล้วที่ดูนี่ 2 โมงแล้ว เราจะถึงเวลาไปทำงานแล้วเด้อ ผมขอลงไลฟ์แค่นี้เลยจ้ะ สวัสดีจ้ะ